การสร้างเอฟเฟกต์บน TikTok ก็เป็นอะไรที่สร้างได้ง่ายมากเลยนะคะ หากคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากมีเอฟเฟกต์ที่เป็นในแนวทางของคุณ ไม่ว่าคุณจะทำเกี่ยวกับสายแท็ก สายโค้ดครู คุณก็สามารถที่จะมีเอฟเฟกต์เป็นแบบแนวทางคุณได้เลยนะคะ การสร้างเอฟเฟกต์บน TikTok อารมณ์ก็คล้ายกับการสร้างสติกเกอร์ไลน์นะคะ สิ่งที่ตามมาสำหรับการสร้างเอฟเฟกต์ อันดับแรก เราอาจจะได้ผู้ติดตามกลับมา ติดตามกลับมาก็อาจจะมี2รูปแบบ แบบหนึ่งคือชอบใช้เอฟเฟกต์ของเรา แบบที่2คือเข้ามาจ้างเพื่อที่จะให้เราทำเอฟเฟกต์ให้นะคะสำหรับคลิปนี้เป็นวิธีการสร้างเอฟเฟกต์แบบพื้นฐานนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าทำยังไง
ตัวอย่างเอฟเฟกต์ที่ Pew ได้สร้างไว้แล้วนะ จะมีอยู่ 5 เอฟเฟกต์แล้วก็จะมีคนต่างชาติส่วนใหญ่แล้วนะฮะ คือเข้ามาเล่นกัน ในแต่ละเอฟเฟกต์ก็จะมีแจ้งว่าผู้สร้างคือใครนะฮะ พร้อมกับมีปุ่มติดตามขึ้นมาให้สามารถคลิกติดตามได้ด้วยเลยนะฮะ แรกก็เปิดตัวโปรแกรม Effect House ขึ้นมานะฮะสำหรับคลิปนี้จะเป็นการสร้างภาพพื้นหลังนะฮะ แล้วก็พร้อมกับแสดงหน้าบนวัตถุนะฮะ ตอนแรกก็เลือก segment นะฮะ ตรง Portrait Segment คลิกขึ้นมาเลยนะฮะ ก็จะได้เป็น background พื้นหลังมาแล้วนะฮะ จากนั้นก็เลือกรูป background ที่เราเตรียมไว้นะฮะ Import เข้ามา ก็มาเปลี่ยนเป็น background ที่เราเตรียมไว้ได้แล้วนะฮะ จากนั้นก็เลือก 2D นะฮะ เป็น Screen Image เพื่อให้หน้าแสดงบนวัตถุนะฮะ จากนั้นก็เลือกรูปที่เราเตรียมไว้นะฮะ ทำวิธีเดียวกับ background จากนั้นก็เลือกรูปที่เตรียมไว้ ในรูปที่เตรียมไว้ก็จะเป็นของเอเลี่ยนนะฮะ ขั้นตอนต่อมาก็ให้เลือกที่ AR King นะฮะ เพื่อที่จะให้วัตถุขยับพร้อมกับหน้าของเรานะฮะ โดยที่ว่าเราเลือก Screen Image ไปใส่ในส่วน Head ด้านบนนะฮะ ตรง Head Tracker นะฮะ แล้วก็สามารถที่จะปรับขนาดของรูปได้โดย Scale 2D นะฮะ ปรับ X Y ได้เลยนะฮะ ตอนนี้เราก็ปรับได้แบบที่เราต้องการแล้วนะฮะ จากนั้นก็เลือกที่ Face Effect นะฮะ ตรง Face Insert สำหรับคลิปนี้จะเป็นการแสดงปากบนวัตถุ ตอนนี้ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ เป็นวิธีการสร้างเอฟเฟกต์แบบพื้นฐานนะคะสำหรับมือใหม่
หากคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็เมนบอกด้วยนะคะ หรือมีคำถามยังไงก็เม้นถามได้เลยนะคะ